แต่เราก็ present เป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ เป็นการคำนวณโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย แล้วก็มาศึกษาพฤติกรรมใหม่ๆอะไรได้ ความใหม่ของผมเนี่ย เนื่องจากเป็นงาน มันไม่ได้จดสิทธิบัตร งานเป็น paper ล้วนๆเลยเนี่ย เป็นงานทำร่วมนักศึกษาปริญญาเอก จบไปแล้วในอาจารย์ธีรพจน์คนอาจารย์หวานอยู่แถวนี้ นะ งานพวกนี้เราได้รางวัลมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ ผมยืนยันความใหม่ด้วยอะไรครับ ก็ paper ที่ตีพิมพ์ paper ที่ตีพิมพ์ในวารสารก็เทียบเท่ายื่นจดสิทธิบัตร พอเห็นนิโป้เนี่ยเขาก็แทบจะไม่มีคำถามอะไรแล้วล่ะ เพราะมันใหม่อ่ะ ใช่ไหมตีพิมพ์ในวารสารแบบดีๆอะไรเงี้ย นะครับ แม้กระทั่งงานบางชิ้น อย่างล่าสุดของพี่อะไรนะที่เน็กไทใช่ไหมทำเน็กไท คืองานนี่แบบ คนทั่วๆไปก็ดูว่าเออธรรมดามากเลย เอาเน็กไทแล้วมาทำเป็นกระเป๋า อันนี้อันนี้อยู่ไปอยู่ในคลาสของเรียกว่าพวกศิลปกรรม เป็นอาจารย์อยู่วิทยาลัยการอาชีพสักอย่างนะครับ ปรากฏว่า ผลงานนี้เวลาประกวดเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้เข้ารอบอะไรเขาเราคงตกรอบแรกมาตลอดอะไรเงี้ย ไปประกวดที่เจนีวากลายเป็นว่าโอ้โหแบบ ฝรั่งชอบศิลปะ เหรียญทองเลย อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือ ก็คือแบบ มันเป็นความใหม่ความใหม่ และเป็นนวัตกรรมเชิงความคิดที่ลงทุนอะไรไม่ได้เยอะอะไรมากมาย นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ องค์ประกอบสำคัญในการตัดสินรางวัลนะครับ ที่ให้คะแนนเยอะอันหนึ่งก็คือ การ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ยิ่ง ยิ่งถ้ามีการยืนยันว่า มีหลักฐานว่ามีการไปซื้อขายหรือใช้ประโยชน์ได้นะ อย่างยิ่งประกวดสภาวิจัยแห่งชาตินะ อาจารย์จะได้ไปแล้วยี่สิบคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างนั้นประกวดสภาวิจัยแห่งชาติเนี่ย มีอะไรเนี่ยก็ต้องแนบไปใบสั่งซื้อไปอะไรก็ใส่ก็ใส่เข้าไป มันเป็นส่วนหนึ่ง ยี่สิบนะ แต่ว่า แต่ว่าสำหรับบางนวัตกรรมซึ่งมันเพื่อใช้ในอนาคตมันอาจจะไม่ได้ขายได้แต่ proof idea นี่มันก็โอเค นะครับ มันก็มีสิทธิ์ได้รางวัล แต่ถ้าได้มีพวกนี้ด้วย หรือมีแนวโน้มว่าจะใช้ประโยชน์ได้เนี่ย ก็จะได้แต้มสูง เห็นไหมมีกี่องค์ประกอบสามองค์ประกอบ นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องสำคัญที่ฝากไว้ อีกเรื่องหนึ่งที่ฝากไว้สำคัญมากโดยเฉพาะนักศึกษาหรืออาจารย์รุ่นใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ ประเภทก๊อปแปะเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับ เล่นกันติดคุกติดตารางกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้แล้วซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก๊อปแปะใช่ไหม ธรรมศาสตร์ร่วมกับสวทช หมายความว่าต่อไปนักศึกษาทุกคนนะ ใครทำวิทยานิพนธ์ ทำรายงานส่งอาจารย์เนี่ย อาจารย์เอา Word ไฟล์ยิงโป๊ะเข้าไปในโปรแกรมก๊อปแปะเนี่ย ตุ๊ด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 จับหมดเลย อันนี้มาจากไหน นี่มา Google ตรงไหน มาตรงไหน จับหมดเลย นะ ติดคุกเอาได้ง่ายนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะ ต่อไปที่ประเภทก๊อปแปะ ก๊อป ก๊อป ชาว เวลาทำรายงานที่ก๊อปอย่างเดียวครับ เข้า Google ปุ๊บปุ๊บ search แล้วก็มา บางทีใส่ชื่อชาวบ้านแทนชื่อตัวเองเลย ก็มีเยอะแยะ
อันอันอันนี้ก็
ไม่
แนะนำว่าอาจารย์ก็เอาชื่อตัวเองออกก่อนนะครับ เวลาเด็กทำวิทยานิพนธ์โปรเจกต์นะครับให้มีให้มีแต่ชื่อเด็กพอนะครับ
อันนี้คือต้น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 น้ำที่เขาจะสแกนก่อนนะ ผมว่าให้ความสำคัญในเรื่อง การ การ ให้ สร้างเครดิตตัวเอง ทำเขียนด้วยเอง เขียนได้ไม่ดีมาก ขอขอ คือขอขยายนิดนึง คือเมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดถึงปลายน้ำแล้วเป็นนวัตกรรมอะไรเงี้ย แต่เขาจริงๆเขาตรวจแต่ต้นน้ำถูกไหมครับ อย่าง อย่าง อย่างผมบอกอย่างรางวัลสภาวิจัยแห่งชาติ รางวัลทรูอะไรทั้ง ทั้งหลายเนี่ย ด่านแรกที่เขาตรวจเขาอาจจะไม่ได้เห็นผลงานอาจารย์ตอนเข้ารอบแล้วนะ เขาตรวจตั้งแต่เอกสาร ดังนั้นเนี่ยเวลา เวลาผมเนี่ยเป็นนัก ตัดสินรางวัล ทุกประเภทของประเทศไทยเนี่ย ตัดสินกันเป็นร้อยเป็นพันอ่ะ อ่านกันตาแฉะ วิธีดูง่ายๆนะเรามาดูตรง การสำรวจเอกสาร เมื่อกี้อาจารย์บรรยงก็ย้ำแล้ว นะ คุณทำนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เนี่ย ถ้าคุณไม่เคยรีวิวแล้วว่า patent หรือสิทธิบัตรในประเทศอะไรบ้าง ทิ้งเลย ไม่ดูแล้ว แสดงหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ ไม่ได้เครดิตกับคนที่ทำมาก่อนหน้านี้ ใช่ไหม อันนี้ต้องทำ แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ด้วยข้อความประมาณสิบบรรทัดเนี่ยต้องบอกให้ให้ให้รู้เลยว่า ว่างานเราที่ทำเนี่ย กับที่ search สิทธิบัตรหรือ paper อะไรมา เราเนี่ยมีความใหม่ตรงไหน อันนี้สำคัญมาก เป็นหน้าต่างของหัวใจเลยนะครับ ก็คือจะดึง ให้แต้มเพื่อเข้าสู่กระบวนการ เรียกเอาตัวจริงมาดู นะ ดังนั้นมีงานเยอะมากนะครับ ที่เขียนไม่ดี งานดี แต่เขียนไม่ดี ก็คือตกม้าตายแต่ต้นเลย ไม่ได้เข้าสู่ระบบ ได้ดูผลงานจริง อันนี้เป็นอย่างนี้ แต่ในการประกวดนานาชาติเนี่ย ความยากมันอยู่ที่ว่า ท่านได้ไปหรือเปล่า มันอยู่ตรงนี้ คือถ้า ประกวดนานาชาติหมายความว่า ถ้าท่านไม่ได้รับรางวัลระดับชาติ หรือกรณี กรณีไม่ได้รางวัล แต่ไม่มีอะไรเด่นด้วยกัน ท่านก็ตกรอบแต่ไม่ได้ไปแล้ว นะ แต่ว่าถ้าท่านได้ไปแล้วในโอกาสได้รางวัลค่อนข้างสูง เพราะเราค่อนข้างสกรีนกันกันเยอะ การประกวดนานาชาติจะไม่ได้ดูเอกสารอะไรทั้งนั้น ทุกงานที่ไปโชว์ในงานก็คือเข้าสู่กระบวนการประกวดแล้ว ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ผมบอกแล้วไง การได้รางวัลนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวนวัตกรรมดีอย่างเดียวนะ ท่านต้องพูดเป็นด้วย ภายในกรรมการมาภายใน สิบ สิบห้า ที เพราะกรรมการตรวจเป็นพันน่ะ เป็นร้อยเป็นพัน เขาไม่มีเวลาอยู่อาจารย์ได้บรรยาย <laughs> ทีละครึ่งชั่วโมงไม่มีทาง เขามาดูปุ๊บบางทีเขาอ่านมาเรียบร้อยแล้ว เขาแค่มาพรูฟแค่นั้นนะ ดังนั้นเนี่ย skill อันหนึ่งที่จะใช้ก็คือเรื่อง การอธิบาย อธิบายว่านวัตกรรมท่านแปลกใหม่ตรงไหน ใช้ประโยชน์ยังไง ภายในเวลาที่จำกัด ยิ่งประกวดนานาชาติภาษาอังกฤษต้องได้ นะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ต้องสื่อยังไงให้ได้ ใช้ภาพประกอบ ใช้มือประกอบอะไรก็แล้วแต่ ให้ ให้คนเข้าใจ นะ กรณีประกวดในประเทศเนี่ยมัน มัน มัน มันต้องอธิบายแบบ เพราะคนประเมินมันก็พวก พวกผู้ทรงวุฒิทั้ง ทั้ง ทั้งนั้นน่ะ เขา ประเด็นสำคัญที่สุดที่ ที่มีปัญหามากสุดก็คือผลิตได้ ทำได้ อธิบายเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับไม่ได้ นึกออกไหมฮะ <laughs> อธิบายฟิสิกส์ของมันว่ามันทำงานนี้ได้ไง อธิบายผิดหลักการเนี่ยมันก็ ก็ ก็ไปเลยนะครับ ครับ
แอร์มันเย็นไปป่ะครับ หนาวนะครับ ได้ยินครับโลโลได้ยินครับเอออีกอันหนึ่งที่ที่จะขอเน้นนะครับก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นที่ประกวดภายในประเทศก่อน นะครับงานชิ้นหนึ่งที่ผมเอามาโชว์เนี่ยนะครับงานหลายๆชิ้นเนี่ย ผ่านการประกวดหลายๆเวทีเพราะว่า เราจะมีการทำตัวต้นแบบเนี่ยหลายๆครั้ง พอเราประกวดทีหนึ่งกรรมการก็จะมีคอมเมนต์มาพอคอมเมนต์มาปั๊บแล้วก็คอมเมนต์ตัวตัวเนี้ยเอามาพัฒนางานเราพอได้ตัว ต้นแบบตัวที่สองเราก็ประกวดอีก เพราะฉะนั้นการประกวดภายในประเทศเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้งานเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันมันไม่ไม่จำเป็นว่างานชิ้นงาน หนึ่งชิ้นเนี่ยจะสามารถประกวดได้แค่รายการเดียว เราสามารถประกวดได้หลายรายการโดยที่งานเนี่ยมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับกว่างานตัวเนี้ยจากไอเดียไปสู่การใช้งานจริงเนี่ยมันต้องผ่านการ process การผ่านการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยเยอะ นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เริ่มต้นจากจากงานประกวดภายในประเทศก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคือว่าอย่างที่อาจารย์ผดุงศักดิ์พูดคือว่า การที่เรา เราเรา copy แล้วก็ modify เนี่ยเครดิตที่เราได้จากงานเนี่ยจะน้อยมาก นะครับเพราะเขาถือว่าคุณไม่ได้ คุณไม่ได้ใส่งานอะไรลงไปมากนัก การเอาของคนอื่นมา เอาของฝรั่งมา แล้วก็มาดัดแปลงเป็นลักษณะของคนไทยเฉยๆเช่น ใช้วัสดุในประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าของเราถูกกว่าของฝรั่ง ตรงเนี้ยคุณ จะได้เครดิตน้อย แต่ถ้าคุณเอางานของฝรั่งมา แล้วคุณใส่ไอเดียใส่ความเป็นครีเอทีฟเพิ่มเข้าไปในงานเนี่ย ต่อให้เป็นงานที่ฝรั่งเคยมีแล้ว งานเราก็จะได้เครดิตเพิ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี้จะเป็นเรื่องของเครดิตที่เวลาเราเราทำทำงานนะครับ
อาจารย์คราวนี้ก่อนที่จะไปเวทีนานาชาติจะให้รอดจากเวทีไทยไปก่อนนะครับ เกณฑ์ลักษณะเดียวกันกับที่ท่านอาจารย์ผดุงศักดิ์พูดเมื่อกี้ไหมครับสามสามข้อ เวทีไทยก็ลักษณะแบบเดียวกัน
ใช่ครับ คล้ายๆกันนะครับ
อ่าคราวนี้ผมถามเผื่อไปยัง งานวิจัยอีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่งานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ อย่างเงี้ยครับเป็นงานวิจัยในเชิงวิทยาศาสตร์พื้นฐานหรือว่าจะเป็นวิจัยที่ไม่ใช่ทางสายวิศวะอย่างเราแต่ว่าเป็นวิจัยเชิงสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์อะไรแบบนี้ไม่ทราบท่านอาจารย์ผดุงศักดิ์พอแนะนำได้ไหมครับว่า วิธีทำงานวิจัยที่ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์แต่ว่าให้ได้รางวัลระดับนานาชาตินะครับแนวทางจะเป็นยังไงครับ
คือจริงๆมันมีงาน งานสิ่งประดิษฐ์นานาชาติที่ว่าเนี่ยแหละครับมันมีโหมดอันหนึ่งทางด้านศิลปะ นะครับ ทางด้าน สังคมศาสตร์ก็มีแต่ใช้เกณฑ์การตัดสินเหมือนกัน นะครับอย่างเช่น อย่างล่าสุดไปเจนีวาเนี่ยอาจารย์เขียนศักดิ์ คณะสถาปัตย์ นะ เขาเขา ไปโดยใช้ concept ออกแบบ บ้านเนี่ย แบบแบบสมดุลกับ กับธรรมชาติอะไรประมาณนี้ นะใช้วัสดุ ใน ธรรมชาติสร้างโน้นสร้างเนี้ยเป็น concept นะ ก็ไปประกวดได้ นะหรือแม้กระทั่ง ตัวจริงมันมีเวทีเวทีหนึ่งเช่นศิลปะจ๋าเลยเช่นผ้าลายไทยภาพวาดภาพอะไรเนี้ยก็จะมีเวทีพวกนี้อยู่ ก็เวลาประกวดก็จะให้รางวัลโดยปกติ
อย่างถ้าหากว่าเป็นวิจัยเชิงสังคมศาสตร์ในแนวทางก็คือดูความใหม่นะครับเป็นประเด็นใหม่แล้วก็ดูประโยชน์ของงานวิจัยเหมือนกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมเสริมนิดหนึ่งเมื่อกี้การประกวดนะครับ มันไม่ใช่วชเลย มหาลัยต่างๆก็จัดประกวดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณานิดหนึ่ง มหาลัยธรรมศาสตร์เราเนี่ย จะจัดประกวดใหญ่นะครับ ไม่อีกไม่กี่เดือนนี้ ถ้าใครสนใจเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เขาจะจัดประกวดระดับมหาลัย นะ ซึ่งผมกล่าวว่า งานนี้นะครับ เอ่อ ใครได้รางวัล ในการประกวดครั้งนี้ หรือ ดูแล้วดีนะ ก็จะส่งต่อไปประกวดที่เกาหลีในธันวา
ครับอันนี้เดี๋ยวขอถามอาจารย์บรรยงก่อนบ้างดีกว่าว่าแล้วอย่าง ถ้าถามไอเดียอาจารย์ว่าทิศทางงานวิจัยหรือว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ยครับ ที่มีโอกาส ที่จะได้รางวัลคือถ้าจะแนะนำนักวิจัยธรรมศาสตร์เนี่ยครับอยาก go inter ให้ได้รางวัลนะครับทิศทาง งานวิจัยที่มีโอกาสที่น่าจะเข้าตาเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหน
เอ่อถ้า ถามยาก คือเอาเอา เอางี้ดีกว่านะครับ คือว่าเอ่อ คือเวลาเวลาผมทำงานวิจัยหรือทำงานสิ่งประดิษฐ์เนี่ยนะครับ ผมก็จะบอกตัวเองว่า ไหนๆก็เหนื่อยแล้วให้มันได้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นงานที่ผมโฟกัสอยู่สองส่วนก็คือ ส่วนแรกคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วย อุปกรณ์กายภาพบำบัดสำหรับอย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองเงี้ยนะครับ เป็นอัมพาตครึ่งซีก เป็นอุปกรณ์คนพิการ นะครับ เพราะว่าบ้านบ้านเราเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางทางด้านการเกษตร เพราะว่ามัน Impact โดยตรงกับบ้านเรา เพราะฉะนั้นผมว่าในสองส่วนเนี้ย เวลาออกไปงานประกวดเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสได้รางวัล เพราะว่า มันมีประโยชน์ของการใช้งานได้จริง นะครับครับผม
คำถามอีกทีครับ
ครับคือทิศทางแนวทางที่จะสร้างงานวิจัยหรือสิ่งประดิษฐ์ให้ได้รางวัลเนี่ยครับอย่างอาจารย์บรรยงบอกว่าให้ดูประโยชน์ใช้งานถ้าเป็นประโยชน์ใช้งานในเชิง คุณภาพชีวิตผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับหรือว่าอย่างเช่นการเกษตรก็จะมี impact กับเศรษฐกิจ แล้วก็ impact กับเศรษฐกิจคือคือคุณภาพชีวิตเกษตรกรอะไรเงี้ยพวกนี้ครับ พวกนี้ก็จะมีภาษีสูงในการมีโอกาสสูงที่จะได้รางวัล อันนี้แนวทางอาจารย์ผดุงศักดิ์คิดว่า แนวไหนครับที่น่าจะ
จริงๆจริงๆมันมันมีสองแนวนะแนวแรกก็คือ
ครับ
คือ ทำทำเพื่อท้าทาย ก็ทำเพื่อท้าทายเนี่ยอาจจะไม่ เอาไปใช้ประโยชน์ในระยะสั้นๆผมยกตัวอย่างเช่นเช่น อย่างเช่นที่ผมโชว์ในรูปไอ้แคปซูล เกิด